สวัสดีค่ะแม่จอยค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีค่ะจ้าสวัสดี
รับแม่จ้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จอยเนาะ
ครับ
จ้ะ
ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเลขธูปแม่จอยเนาะค่ะ เพิ่นให้มา
สาม
สามสองเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่น
สามสองเจ็ด
เออ
เบิ่งจึงหนึ่งก็เป็นเลขแปดเนาะคุณแม่เนาะเบิ่งจึงหนึ่งก็เป็นแปด
แม่น จ้ะ
สองเจ็ดแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมได้เบิ่งเลขธูปนำคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
กะสิฮู้ค่ะ เพราะว่าเลขธูปมันแตกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะแตก
มันแตกมันแตกพาเคิง
จ้ะแตกผ้าหอบเข่งแขกเสียงแขกเสียง
ค่ะ เลขสามนี่คล้ายๆเลขแปดเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นก็ได้เว้าอยู่
เลขแปดก็คล้ายๆเลขสามค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดจับเอาเป็นก็คือสองแปดแปดสองเข้าเต็มๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะแล้วงวดนี้มาตามคุณแม่ต่อค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่น
ค่ะ
ฝันได้จักมือแล้วคุณแม่
แม่ฝันมือมือวันโกนที่ผ่านมาที่จำศีลนี่นะลูกแม่จุดธูปนะ
อ๋อ ค่ะ ฝันวันโกนที่ผ่านมากะประมาณ
บ้า ทั้งแม่จุดธูปนำ
ประมาณได้มือหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ค่ะได้มือหนึ่งสองมือสองมือค่ะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะมือสองมือนี่ล่ะ
ค่ะ เป็นจังไดความฝันเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
โอ้ยอันที่แรกน่ะแม่ฝันเห็นอันเด็กน้อยเด็กน้อยคือสิแม่นกุมารน้อยอยู่เฮือนอยู่บ่จัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นละว่าจูงแขนกันมาเพิ่นบิดแขนเพิ่นไปจังซี่เพิ่นเขียนจูงแขนกันขึ้นหลังพี่หลอกเนาะเพิ่นจูงกันแนวนั้นเนาะ
อืม เลี้ยงสามเลยบ่คะ
แม่นเลี้ยงน้ำกลนกันมาเลย
อ๋อค่ะ
ก็โตบ่สูงผู้ทางหน้าอ้ายหมู่ซ้ำนี่น้องเพิ่นก็ไล่ลงไป
ค่ะ
เออย่างมาน้ำกลนกันเขามานี่เฮือนแม่มามาหยังล่ะสูมาเล่นมันบ่เอ้ามาเล่นจังไดมาเล่นตัวมันบ่เอาเล่นกันเล่นสักกูสินอนแม่ผัดว่า
อืม ค่ะ
แม่ก็นอนในที่นอนแม่นที่ล่ะมันก็พากันเล่น
โอ้
เล่นน้ำกันจักนี่ด่ะแม่หูเมื่อเว้ยแม่แม่ฝันบ่โดนเด้
ค่ะ
แม่ก็สะดือขึ้นมาเอาเด็กน้อยมื้อนี้คือบ่เมื่อขึ้นในใจนะ
ครับ
ค่ะ
แม่พัดสะดือขึ้นมาเลยนะลูก
ค่ะ
ฝันสั่นๆแม่น
สั้นๆ ฝันเห็นเด็กน้อยสามคน
อืม
แม่น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิดทั้งสาม
แม่น
อายุนี่ไล่เลี่ยกันแม่นบ่คะ
มันไล่เลี่ยกันผู้ผู้อ้ายประมาณซ้ำนี่
อืม
ย่างออกหน้า
ค่ะ
ก็น้องมันไปนำหลังน้องอยู่ทางหลัง
ค่ะ จูงแขนเลี่ยงกันไปเลย
จูงแม่นี่จูงแขนมาทางหลังจังซี่แม่น
ต่อท้ายไปเลย อืม ค่ะ
มาทางหลัง
อ๋อ ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว
แม่นบัดนี้มื้อนั้นแม่ก็จุดธูปพอดี
จุดยามใดเนาะหลังจากฝันแล้วบ่หรือว่าก่อนก่อนฝัน
จุด จุดก่อน
อ๋อจุด
จะแม่จังนอนเออ
จุดก่อนฝัน อ
แม่นื
ม
แม่ก็ธูปแม่แตก
แตกอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ
แตกอีกแล้ว
ตัวได้คุณแม่บรรจุแตกนี่
ลูกอันเลขธูปแตกแม่ก็อธิษฐานนี่ล่ะลูก
ครับ
กันสิแม่นอีหลีนี่ล่ะแม่ขอนำกุมารน้อยอยู่เฮือนนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
กับแม่กับนี่นี่ล่ะกับเจ้าเงิน
อธิษฐานจั่งใดคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยแม่อธิษฐานไปเบิดจากเทวบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทานลูกบอกไปเบิดพ่อปู่นาคานาคราชพ่อปู่สุโธเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันผู้เพิ่นให้พญานาคแห่งอีหยังแม่ก็บอกของแม่ไปเบิดล่ะตามภาษาแม่น่ะ
ค่ะ
แม่ก็บอกเพิ่นกล่าวเพิ่นเบิดให้ลูกขอเพิ่น
อืม
เออขอน่ะแม่ก็มาเสียงถ่ายเสียงเสียงเสียงรับตาเสียงถ่ายแม่ก็บอกของแม่ไปนะ
ครับ
ค่ะ
คนไปคนมา ธูปมันนี่หนีบเข้ามาในมือแม่นี่
อืม
หนีบแก๊บโดนแม่ก็หนีบไปปั๊บ
อืม
โดนเติบแม่ก็ลืมตาขึ้นเอา
ค่ะ
ธูปเสียบมืออีหลีแม่ว่าเสียบไว้ในกลางเลยมือแม่ก็หนีบไว้จังซี่
อืม ค่ะ
เออแม่ก็บอกว่ามันสิแม่นละบ่แม่ก็เลยว่าบาดนี้แม่ก็เลยไปเอาอันนี้จุดตุกจุดหยังขึ้นตั้งหยังขึ้นแม่ก็เลยขออีก
ค่ะ
ขอนำนี่ละนำกุมารน้อยแม่นี่ละคันมันสิแม่นอีหลีรอบนี้ให้ธูปแม่แตกแม่ว่า
ค่ะ
ให้แตกผ้าเคิงให้แตกให้แม่เห็นกับหูกับตาแม่ว่าจังซี่
อืม ค่ะ
บัดนี้แม่ก็จุดจุดแม่ก็เสียบนี่แหละแล้วหมู่เพิ่นมาเอาบัดนี้เพิ่นจับแห้ง
อืม
เอียงจังไหนดอกมันเลยหลุดนะลูกแต่เลขค่ะ
อืม ค่ะอ่ะยกขึ้นให้เบิ่งหน่อยค่ะคุณแม่
แต่ก็ยังเห็นเป็นตัวเลขอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
ยังเห็นยังเห็นยังเห็นอยู่นี่
ครับ
ครับ
เลขห้าเห็นอยู่เลขมันเป็นหนึ่งอันอ่ะห้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
มันก็เป็นล่างๆอยู่ลูก
อ่ะยับมาใกล้ๆค่ะคุณแม่
นี่นี่นี่มันเป็นล่างๆอยู่ลูก
อืม ค่ะขออนุญาตเนาะค่ะ
เห็นบ่ อ่ะอ่ะหนูอ่ะอ่ะจับเอาเองจับเอาเองจับเบิ่งมือแม่
ค่ะ
สาวหนิงเบิ่ง
สั่น
ค่ะ
ก่อนเนาะ
อันนี้เป็น
ธูปแตก
ธูปแตกเนาะค่ะแตกข้างหลังพร้อมแล้วก็
แม่น แม่น
ตัวเลขเริ่มเริ่มจางแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับเพราะว่า
จางตัวมันล่ม
ค่ะ
เพราะลายมือเนาะคุณแม่เนาะ
เพราะว่าหลายมือแล้วค่ะ
มันก็หลายมือนำ
ครับ
คุณแม่เพิ่นว่าแรกๆนี่เพิ่นเห็นเป็นห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะห้าหนึ่งเก้าค่ะ
ห้าหนึ่งเก้า แม่นชัดเจนมากเลขตัวเลขงามไม่ลีหรอกนี่
ค่ะ
นี่คลิกซับ
มันพลิกแล้ว
ตอนแรกเห็นเป็นห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
แม่นหาหนึ่งเก้าอีหลีลูกแม่ก็เขียนไว้อยู่
ค่ะคุณแม่เพิ่นก็ จดไว้พร้อมเนาะค่ะย่านลืมเพิ่นว่า
แม่จดไว้อยู่ยันเพราะว่าแม่บ่มีโทรศัพท์
ค่ะ แตกผ่าเคิงแต่ว่าบ่แม่นทั้งเคิงกลางค่ะท่านผู้ชม
แม่นพาทั้งหลังเลย
แตก ผ่าทั้งหลังเนาะค่ะ
พาหลังเลยพาไปเลยคือเฮาพาใหม่นี่นะ
ค่ะ ค่ะผ่าผ่าทั้งแบนเนาะบ่ได้ผ่าทั้ง
แม่น แม่น มันมันมันบ่ได้พาอัน
บ่ได้ผ่า
คือเป็นเสียนคืองวดก่อน
บ่ได้ผ่ากลางตัวเลขเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่ได้พาพากันตัวเลย
แต่ว่าผ่าทั้งหลังค่ะ
พาทั้งหลังออกเลย
ค่ะ
มันเหลือแต่ฟังเลขนะ
ค่ะ
งวดก่อนนี่มันพาเป็นเสียนพาพาจังสิพาซี่ก็เอิ้นพาซี่
ค่ะงวดก่อนนี่สิผ่าทั้งกลางตัวเลขเลยค่ะ
แม่นแต่ตัวเลขเฮาบ่หลุดเนาะ
ค่ะ แต่ตัวเลขบ่แตกออกเนาะ
อ่า
ค่ะก็สิแตกแต่แต่เลขสามเลขแปดเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่านี่ตัวเลขสิลบๆแน่แล้วเพราะว่าหลายมือแล้วค่ะ
แม่นมันหลายมือแล้วลมพัดลมหยังนำนะ
ค่ะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นจดตัวเลขไว้อยู่ก็คือห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะเป็น
จ้ะก็หาหนึ่งเก้า
เป็นเลขธูปที่คุณแม่เพิ่นจุดขอนำ
แม่น
ไอ้ไข่เนาะไอ้ไข่
ไอ้ไข่ไอ้จุก
ค่ะ ไอ้ไข่ไอ้จุกแล้วก็
เออไอ้ทอง
ไอ้ทองเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ กุมารสามกุมารค่ะ
เออเพิ่นอยู่นำแม่
ค่ะ แล้วตัวเลขที่คุณแม่สิตีจากความฝันนี่คุณแม่สิให้ตัวใดนอ
แม่แม่ตีอันอันเด็กน้อยมันก็ห่วยเพราะว่าเพิ่นเป็นผีแม่ก็ตีเป็นศูนย์เพิ่นมา
ครับ
อืม
สามคนเป็นเด็กน้อยแม่ตีเป็นหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ศูนย์สามหนึ่งแม่วางซี่
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่งคุณแม่ให้มาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
เลขธูปกับหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเนาะ
แม่นหาหนึ่งเก้ามันก็เข้ากันพอดีแม่ว่า
ค่ะ อ
ครับ บ้านืนี้
ม
โดยที่แม่บ่ฮู้นะว่ามัน สิออกมาจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
แม่ก็ตีตามแม่เนาะก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอา
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ถ้าบางคนเพิ่นตีกุมารเป็นเก้าก็จับเก้าใส่เนาะค่ะเก้า
แม่นเพราะว่าเก้าเราก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ จับเก้าใส่ก็อาจสิเป็นเก้าสามหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ
จ้าจ้าแล้วแล้วแต่เพิ่น
ค่ะถ้าเพิ่นอยากจับเก้าใส่ก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่าคุณแม่จอยนี่เพิ่นให้มาศูนย์สามหนึ่งเนาะค่ะ
จ้า แม่นแม่น
เป็นเลขสามตัวที่เพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะแล้วก็เลขธูปเพิ่นให้มาหนึ่งให้มาห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะห้าหนึ่งเก้าเลขสามตัวค่ะ
อ่าอ่า ห้าหนึ่งเก้า ค่ะ
ที่เพิ่นจุดได้เนาะค่ะ
จ้า
เลขวิ่งของคุณแม่ล่ะ คุณแม่ให้ตัวใดงวดนี่
แม่ให้หนึ่งกับเก้า
เลขวิ่งนี่ให้หนึ่งกับเก้า
หนึ่งอ่าหนึ่งรองเก้าลูก
อืมให้หนึ่งร่องเก้าเนาะค่ะ หรือว่าหนึ่งกับเก้า
จ้าจ้า จ้า
ก็ไปจับเอาเนาะคุณแม่เนาะจับวิ่งเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดค่ะ
จ้าให้เพิ่นจับเอาแม่น อ่าอ่า
เป็นแนวทางของแม่จอยค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
จ้า
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีดอกลูกแม่มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ได้ยินว่างวดว่างหันหมานแม่นบ่คุณแม่
แม่นได้อยู
อืม ได้อยู่ว่าซั่นได้จักโตคุณแม่
่ แม่ได้สามตัวล่ะว่างหัน้น่ะ
โอ ได้สามโตเลยค่ะ
สามตัวแตก
ได้สามตัวเออสามตัว
ค่ะ ก็ขอ
สามตัวแสน
แตก
แสดงความยินดีกับคุณแม่นำ
แตกครับอ่า
จ้า
เนาะค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นโชคบ่บ่ใหญ่เนาะคุณแม่
บ่ใหญ่
ค่ะ ได้บ่หลาย
เออได้บ่หลาย
บ่กี่บาทก็ถือว่าเป็นโชคเนาะคุณแม่เนาะเงินเทวดาให้เนาะค่ะ
จ้า ค่ะค่ะแม่น จ้าจ้า
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังอีกค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่จอยได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่
จ้า ค่ะหวัดดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ค่ะหวัดดีค่
แม่จอยครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสรุป
ะ
ครับ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จอยค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ แม่จอยนี่ก่อนเพิ่นสิฝันเนาะค่ะ เพิ่นได้จุดธูปพญานาค ในคืนวันโกนเพิ่นว่าค่ะ ก่อนสิจุดก็ขอก่อนเพิ่นว่าค่ะ อธิษฐานเนาะค่ะ ขอว่างวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ ถ้าเลขบนเนาะค่ะ เพิ่นว่าถ้าเลขบนสามตัวบนนี่ รางวัลที่หนึ่งถ้าสิออกตัวใดก็ให้มาปรากฏอยู่ในธูปของเพิ่นเด้อเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเนาะค่ะบ่อยแตะจุดแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขก็ปรากฏขึ้นเป็นห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เป็นเลขธูปพญานาคเนาะค่ะห้าหนึ่งเก้าพอคุณแม่เพิ่นจุดแล้ว เห็นตัวเลขแล้วเนาะค่ะ ตกยามมื้อแลงมานอนเพิ่นว่าบ่อยแตะนอนแล้วฝันเพิ่นว่า ฝันเห็นกุมารเนาะค่ะ สามกุมารที่เพิ่นเลี้ยงไว้ในบ้านนี่ละเพิ่นว่าค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้ชายถึงสามเพิ่นว่า จูงแขนกันมาเพิ่นว่าค่ะ จับแขนกันต่อทั้งหลังเนาะค่ะ ดึงกันมาเพิ่นว่าเขามาเล่นในบ้านเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นก็นอนอยู่เพิ่นว่าในความฝัน เพิ่นก็เลยถามว่า สูพากันมาหยังเพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยก็เลยบอกว่ามาเล่นอยู่นี่ล่ะว่าซั่น แม่จ่อยเพิ่นก็เลยว่าอ้าวสูสิเล่นก็เล่นเล่นโลดกูสินอน เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะแม่จ่อยเพิ่นก็นอน เพิ่นว่าเด็กน้อยมันก็เล่นหยอกกันอยู่ข้างๆเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นว่าเอ้าฝันตัวนี่เพิ่นว่าแม่จ่อยก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขก็คือห้าหนึ่งเก้าเป็นเลขธูปเนาะค่ะ แล้วก็ สิบหกนี่เพิ่นให้เป็นตัวกันค่ะหนึ่งหกนี่ตัวกันกันจากหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เพิ่นว่าหนึ่งเก้าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้ติดหนึ่งหกไว้นำ แล้วก็ศูนย์สามหนึ่งนี่เพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะ ตีจากฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายสามคนเนาะค่ะ เพิ่นเอิ่นว่ากุมารที่เพิ่นเลี้ยงไว้อยู่เฮือนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลย ให้ตัวเลขมาเป็นศูนย์สามหนึ่งเนาะค่ะ ตีจากฝันก็คือศูนย์นี่ เพิ่นว่าเป็นกุมารเพิ่นว่ากุมารนี่ตีเป็นศูนย์อยู่แล้ว เพราะว่าเว้าง่ายๆก็คือผีเนาะค่ะ เพิ่นว่าตีเป็นศูนย์เพิ่นว่า แล้วก็สามนี่ตีมาจากเด็กน้อยสามคนเพิ่นว่าค่ะหนึ่งนี่ตีมาจากน้ำของเด็กน้อยเนาะค่ะ กุมารน้ำหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็นศูนย์สามหนึ่งเลขสามโตวค่ะ เลขวิ่งของแม่จ่อยงวดนี้เพิ่นให้มาหนึ่งกับเก้าเนาะค่ะ ให้วิ่งหนึ่งเนาะค่ะล่องเก้าเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของแม่จ่อยในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จ่อยสุขูสุขคนค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะ กันไว้ค่ะ อย่าลืมว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะห้ากับสองเป็นตัวเดียวกันค่ะสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดก็เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั่นค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ